ไปขึ้นไปชมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กัน ถึงอำเภอปากช่องก็คู่ขนานออกมา เขาใหญ่ออกซ้าย มีแมคโครด้วย โอ้ ต้องมี EV ด้วยสิ ถ้าขนาดนี้ มอเตอร์เวย์ M6 โอ้ ถนนสี่เลนนะ สนามกอล์ฟ มี EV ตรงนี้ด้วย เข้าสระบุรีไปกรุงเทพได้ด้วยนี่หว่าเส้นทางนี้ เข้าสู่เทศบาลตำบลพูสี วันเนื้อไทย 1-3 มิถุนายน วันนี้ 26 เมษายน 2567 ปู่ย่าแล้วก็หลานมาที่นี่ครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งของมรดกโลกนะครับ เราจะเข้าไปชมกัน เป็นป้ายประกาศขนาดใหญ่นะครับ ข้อปฏิบัติในเขตอุทยานแห่งชาติ แล้วก็อัตราค่าบริการสำหรับบุคคลทั่วไปในอุทยานแห่งชาติ บอกชัดเจนเลยครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 400 บาท เด็ก 200 บาท สำหรับยานพาหนะจักรยานไม่เสียค่าใช้จ่าย จักรยานยนต์ 20 บาท รถยนต์ 4 ล้อ 30 บาท รถบัสไม่เกิน 24 ที่นั่ง 100 บาท รถบัสใหญ่ 24 ที่นั่งขึ้นไป 100 บาท รถบรรทุก 1-4 ตัน 4 ล้อ 30 บาท รถบรรทุก 4 ตัน 6 ล้อขึ้นไป ห้ามผ่าน อุทยานแห่งชาติเปิด 6 นาฬิกาปิด 18 นาฬิกาครับ ตอนนี้ 15 นาฬิกา 59 นาที เราจะขับรถเข้าไปชมที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กัน ชำระค่าเข้าชมครับ
กี่คนคะ สูงอายุ
สูงอายุคนหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งเด็กหนึ่ง
ค่ะ 90 บาท
90 บาทนะครับ ประโยชน์ของผู้สูงอายุก็คือเข้าฟรี ชำระค่าบริการแล้วก็ขับรถเข้าไปชมกันครับ เป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ป้ายเยอะเลย อ่านไม่ทัน
น้ำตก
เหวสุวัต25 กิโลเลยเหรอ เริ่มไต่ระดับขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เขาใหญ่ก็คือเป็นภูเขาที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไง เรื่องของบรรยากาศดี ติดอันดับ 7 ของโลก
อุ้ยลิงลิงลิง
เฮ้ย โอ้โห ทำไมออกมานั่งเต็มถนน
เพื่อนมนไง
เหรอ
เจอเพื่อนมนแล้ว
ห้ามให้อาหารสัตว์ป่าจับปรับจริง
อะไร
เสียงแมงน้ำฝน มาถึงจุดนี้ก็แวะชมวิวแป๊บหนึ่งครับดู นี่ป่าเขาใหญ่ เสียงแมงอี ชมป่าเขานะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก 14 กรกฎาคม 2548 นะครับ กิโลเมตรที่ 30 ร้านกาแฟปิดแล้วก็ขอนั่งเล่นแป๊บหนึ่ง เดินทางต่อไป ดูธรรมชาติของป่าเขาใหญ่ครับท่านผู้ชม
มีงูด้วยเน็กเลย
ลูกระนาดไว้ ป้องกันรถวิ่งเร็ว อ๋อดูสัตว์หนองผักชี ต้องเดินเข้าไปเหรอ มืดคลึ้มเลยตรงนี้ ชมป่าชมไพรไปเรื่อยๆมาถึงแล้วครับ
มีเขาใหญ่
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เราลงไปสแตมป์พาสปอร์ตก่อน จอดน้องโลมาไว้แล้วก็จะเดินไปชมทิวทัศน์ตรงบริเวณนี้หน่อยหนึ่งครับ
ทำไมเชือกใหญ่จังเลย
เส้นทางศึกษาธรรมชาติกองแก้ว
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเขาใหญ่
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว Visitor Center อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เที่ยวอุทยานแล้วก็ต้องสแตมป์พาสปอร์ต 43 ครับ
ของมนมันกลับหัว
ครับไม่เป็นไร อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สแตมป์แล้วนะครับ ได้ตราของเครื่องหมายของมรดกโลกด้วย นี่คือห้องจัดนิทรรศการครับผม ผืนป่ามรดกโลก ดินแดนสวรรค์แห่งนักท่องไพร บ้านหลังใหญ่ของสัตว์ป่า นี่ประวัติความเป็นมาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ เริ่มมาตั้งแต่ 2502 เลยครับ โอ้ทำดีครับ เป็นห้องจัดนิทรรศการ
อุ้ยตัวอะไรอะมึง
คุณค่าระดับสากลของผืนป่ามรดกโลก
โอ้มันเจอนี่นั่น
โอ้สตาร์ฟไว้
ของจริงเนี่ยมันตายแล้ว
เดทแล้ว อุทยานพี่อุทยานน้อง
มาดูนี่ มานี่
ครับ
อุ้ย นี่อะไรเนี่ย
อ๋อ อันนี้เขารวบรวม อุปกรณ์การกระทำผิดของผู้ต้องหาไงลูก
ต้องหาทำอะไร
ก็มาล่าสัตว์ในเขตอุทยานนี่ไงลูก เห็นไหม นักพิทักษ์ไพรเขา เหมือนทหารเลย ผาเดียวดาย ไม่ได้ไปก็ถ่ายภาพจำลองไว้ อยู่เดียวดาย ที่ผาเดียวดาย น้ำตกเหวนรก อาคารสุวรรณกร ร้านขายของที่ระลึก
เดี๋ยวนี้
นี่นกเงือกลูก ที่ปู่เห็นตะกี้ บินแก๊ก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 ข้ามไปเลย
หมาป่าอีก
ครับ
ตัวนั้นใช่ไหม
นี่ครับ
ใช่ตัวนั้นไหม มันเห็น
ผู้ก่อตั้ง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็คือท่าน จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นี่นะครับ เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2505 ครับ เขาใหญ่คืออุทยานแห่งชาติเพื่อชีวิตที่ดีกว่า
ตัวใช่ตัวนั้นใช่ไหม
น่าจะเป็นตัวนี้เลยลูก เขาถ่ายได้ แจ่มเลย
ห้องน้ำชายเปิดประตู
ห้องน้ำชาย
แล้วปิดด้วยทุกครั้ง
กลัวมาขี้เข้าไป
ถ้ามันเข้าไปยังไง ดีไหมเนี่ยมั้ย
นี่บันทึกข้อมูลอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ 19 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ปัจจุบันนี้คือ 33.5 องศาเซลเซียส โอ้ ดอกกระเจียวสวยเลย ปลูกได้นี่ ไปบ่ายคล้อยเต็มที่แล้วครับ วันนี้ 17 นาฬิกาแล้วอีก1ชั่วโมง อุทยานแห่งชาติปิด ทำงานแบบนี้ก็ดีนะ เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็อยู่ตามป่า รักษาป่ารักษาสัตว์ อ่างเก็บน้ำสายสอน โอ้ บรรยากาศดีจังเลย เสาส่งสัญญาณอยู่บนยอดเขานั่นก็คือผาเดียวดายครับ ไปอีกประมาณ 20 กิโลเมตร ห้ามบินโดรน ห้ามให้อาหารสัตว์
ห้ามจอดตลอดแนวด้วย
ครับ ถนนเส้นนี้สามารถที่จะเดินทางทะลุไปที่จังหวัดปราจีนบุรีได้นะครับ ซึ่งระยะทางที่จะไปปราจีนบุรีคือ 53 กิโลเมตร ข้างหน้าต่อไปก็คือน้ำตกเหวสุวัตครับ 12 กิโลเมตร เราคงไม่ไปแล้วล่ะครับ จุดเช็คอินอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณอ่างเก็บน้ำสายสอนครับ นี่ไงที่เขาทำให้ช้างกินนี่ตรงนี้ นี่ มาดู
เอาลักษณะช้างมากินมันเป็นแบบไหน
ก็ลองชิมดูดิ เดี๋ยวออกเค็มๆนิดหนึ่ง นั่นแหละ ดินโป่ง เอาผู้เฒ่าปิดคลิปเที่ยวเขาใหญ่ที่ตรงนี้นะครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำสายสอนกับป้ายอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ